ผัดผัก
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเหนือ Channel มาอีกแล้วครับ วันนี้ป้านางโชว์ฝีมืออีกแล้วครับ อะไรนะแม่
กะทิตีนไก่ กะทิไก่
ทำน้ำยาใช่ไหม
น้ำยาหนมจีน
น้ำยาขนมจีนตีนไก่นะ
เออ
อ่าป้านางจะโชว์ฝีมือน้ำยาขนมจีนตีนไก่นะครับนี่กำลัง
โอ้ย ตีนไก่ก็แพง
ครับผม แกงวะ
สับเป็นสองมันแพง
แพงอย่างไรก็ต้องกินนะครับอ่า ปาดตัวจวดอืมเดี๋ยว มือแม่นแท้ มือสับแม่นแท้
ตีนไก่โลละร้อย <laughs> ทำไมแพงกว่าเนื้อ อืม
กินไก่ดิ้น
ห้าสิบบาท
อืม
วางผิดด้าน
มีดมันคมมันเจ็ด
วางผิดด้าน อืม
อืม
อ่ะจบแล้วค่ะ
เนี่ยเอาเอาเนื้อไก่มาเลยจะมา
แล้วทีนี้เนื้อไก่
<coughs>
เนื้อไก่ไปต้ม ต้มแล้วมาฉีก
โอ้โอเค
ฉีกแล้วมาตำ
โอเคโอเคโอเค นี่คือตีนไก่นะครับผมนี่อืม
เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ เดี๋ยวแม่
โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะโอเค
แม่จะโขลก
นี่ครับ เป็นตีนไก่เนาะสับแล้วแล้วก็มีเนื้อสะโพกเขาเรียกสะโพกไก่ที่ป้านางจะเอาไปต้มแล้วก็มาฉีกเนาะโอเคครับผม ครับผมทีนี้
เรื่องของเรื่องแม่กลัวแม่เอาไม่
ป้านางจะเริ่มแล้วครับ จะเริ่มทำน้ำยาแล้วครับทีนี้โขลกหอม
นะ
อ่าเท้าโขลกหอมมาก่อนนะนิดนึงนี่คืออกไก่นะครับ
น้ำยาไก่จากมือนี่
อันนี้เหรอที่จะฉีก
อืม
นี่คือป้านางเขาต้มนะครับ ต้มรวมกันทั้งตีนไก่แต่ละนะฮะให้เปื่อยก่อนมีพริกด้วยครับ เครื่องเทศนะครับน่ากินมากเลย ไก่มันเปื่อยแล้วก็เหมาะ สุดๆไปเลย โอ้อันตะพีใหม่เฮ้ยนี่ก็ชายตัวนี่ครับ สูตรนี้นะครับ เราไปทำกินได้ครับ สูตรนี้ครับครับ เป็นอาหารแบบพื้นบ้าน ทำขายก็ดีนะครับ ทำกินกันในครอบครัวนะครับ วันหยุดนะครับ
น้ำยากะทิ แต่ว่า
อันนี้ป่าผสมกะทิได้ไหม
แต่ว่าปลาผสมกะทิ
ป่าผสมกะทินะครับนี่ครับ
อันนี้ปลาผสมกะทิจ้ะ อยากกินแบบ ไม่ให้มันเลี่ยนมาก
ใช่ สำหรับลุงเหนือนี่ก็ชอบน้ำยาป่านี่แหละครับ ผสมกะทินิดหน่อยกินได้
กะทิไม่ใส่เยอะพอ อันนี้น้ำเปล่าใส่แต่กะทิ
เดี๋ยวเลย
แล้วก็เอาตีนไก่ออก
กระดินไก่ออกแล้วก็ได้
น้ำ น้ำไม่ให้มีแบบลกๆมาเอา
อืม
แต่น้ำเราจะใส่ใบมะกรูด
หอมมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
หอม
หอมเครื่องเทศฮะ กระชายเอ่ยข่าเอ่ย ตะไคร้ นี่เดี๋ยวเราจะเราจะมาคัดเอาพวกตีนไก่ออกนะครับ เดี๋ยวป้านางเขาจะทำ
เครื่องเทศก็บ่เอาจ้ะ ใส่ความหอมแล้ว
ได้ความหอมอย่างสุดๆแล้ว อืมเจ๋วเลย อืม น่ากินนะ
มันอยู่มากก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
อืม นะ ทีนี้ป้านางก็จะมาโขลกเครื่องแกงจ้า
เอา ใช่ เอาตีนออกกัน
นะโอเคครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวป้านางคัด
เดี๋ยวครับ
คัดอันคัดตีนไก่ออกก่อนนะครับ นะครับ นี่กำลังคัด
อ๋อ ผัดกะทิ
คัดตีนไก่ออกนะครับ
ข่าตะไคร้เฮาได้ความหอมแล้วบ่ต้องเอา เอาแต่กระชาย ใส่ใบมะกรูดลงไปอีก รับรองว่าสูตร ป่าผสมกะทิอร่อยค่ะ ใครบ่เคยลองเฮ็ดกินเบิ่งจ้ะ
โอ้วันนี้ อาหารการกินเพียบเลยวันนี้
เมนูยังไม่สิ้นสุด วันหยุด
และติดตามคลิปของลุงเหนือไปด้วยนะครับเรื่อยๆนะครับว่าจะทำอะไรกันต่อไปนะครับ เยอะแยะมากมายครับเมนูอาหารครับลุงเหนือกับป้านางครับ คนหนึ่งก็ทางอีสานไทยแล้วก็คนหนึ่งเหนือด้วยไทยด้วยครับ สอง แม่ครัวหนึ่งพ่อครัวหนึ่ง
เดี๋ยวโขลกหอมแขกก่อน
นะโคก
ค่อยเลือกลง
โขกหอมแขก ปรุง กระเทียมใส่ก่อน อืม
อยากหั่นสักหน่อยอ่ะ
ครับผม
ยาว
กระชายคือเป็นเครื่องเทศของ หลายประเทศนะครับที่เขาใช้กันฮะโดยเฉพาะ อินเดีย อินเดียแล้วก็อินโดนีเซียมาเลเซียมันก็จะใช้กันพวก แขกอิสลามกินกัน เยอะ
ขยะเหรอ
เอาวางลงบนโต๊ะ นี่ครับวิธีการหั่นหั่นที่หั่นตรงครกนะฮะ ต้องต้องเบาแรงมือนะเวลาเบาหั่นเนี่ยหั่นได้ฮะหั่นหั่นได้หลายหลายอย่างอะแต่ต้องเบามือ เพื่อที่ให้มีดยังยังคมเหมือนเดิมนะ นี่คือการใช้วิธีหั่นแบบโบราณนะเขาจะใช้กันนี้ ครับป้านางจะ ฉีกไก่ ลงครก แล้วก็ตำ เพื่อที่น้ำยามันจะได้ข้นใช่ไหม
ฮ้อนฮ้อน
<laughs> นะครับจะฉีกไอ้สะโพกไก่เนาะ
เนื้อล้วนๆก็ดีจ้ะเนื้อล้วนๆแมน
ก็คือเนื้ออกอ่ะน่าจะดีกว่า
ดีกว่า เฮ็ดตามงบน้อย
งบหน่อยเจ้
<laughs> งบน้อย
แค่นี้ก็กินได้เป็นครอบครัวแล้วครับผม
เอา
ใส่หน่อย
ที่เห็นแดงว่ามันหยังนะจ๊ะเพราะว่า
ตามแม่ ตามตามสูตรแม่ครัว
เฮาอันนั้นไง บ่ได้ใส่พริกแกงอะจ้ะมันก็เลย
พริกแกงไม่ใส่พริกแกงสำเร็จรูป
พริกแกงมันส้ม โขลกเอง เปรี้ยว
พริกแกงซื้อมามันจะเปรี้ยวใช่ไหม
ใส่น้อยได้อยู่แต่ว่ามันเปรี้ยว
มีเครื่องเทศเยอะ
ใส่หลายมันส้ม ไปเอาไปผัด
ครับใส่อันนี้หัวกะทิมา
เนี่ย
หัวกะทิ
ไม่เยอะแค่นี้แหละ
ผัดใส่กระทะเลยครับแล้วก็ไปเทใส่หม้อ เคี่ยว จัดไป อืม อย่าลืมน้ำ <laughs> น้ำล้างครกใส่ด้วย โบราณนี่เขาสอนมาตั้งแต่น้อยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วน้ำล้างครกใส่ ใส่แกงแล้วมันใช่เลยอ่ะ เดี๋ยวละ เคี่ยวให้หอม
แต่แซ่บ
หอมหอมหอม หอมมากเลย น้ำยาป่าผสมกะทินะครับ เป็นสองสองสูตรผสมกัน
เดี๋ยวปรุงรสเลย
เอาจัดไป ชู
ชูรส ชูรส น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บดีไหม
แล้วแต่แม่ครัว
ไม่ได้เอาหวาน
ได้ทุกอย่าง
ไม่หวานมากอ่ะใส่น้ำตาลทรายก็พอแล้ว
เอาพอ
แต่พูดถึงชอบ
ปลาแรมปลาแรม
ชอบน้ำตาลปี๊บนะสิบอกเนาะ
น้ำตาลปี๊บก็มีอยู่ในห้องอยู่ในตู้เย็น
ใส่น้ำตาลทรายนี่แหละ
ได้ทั้งสองแนว
ได้สองแนว
ใบมะกรูด
ปลา
น้ำปลาดี น้ำปลาดีทิพรส
บ่ใส่หลายเพราะว่าเฮาปลาร้าใส่ ปลาร้ากับใส่ รสดีสักหน่อยเพื่อความกลมกล่อม
เนี่ยปรุงต่อได้เลย นี่ครับผม โอ้ น่ากินมากเลยครับ น้ำยากะทิผสมน้ำยาป่าเนาะใส่ตีนไก่นะครับผม ยอดครับอันนี้ขนมจีนนะครับนี่ครับแล้วผมขอคนดูหน่อยนะ นี่ครับ อือหือน่ากินมากเลยดูท่านผู้ชมครับหอมมาก
อืมค่ะ
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
อืม
สวยมาก นี่คือผักนะครับ ผักที่ป้านางเขาเตรียมไว้ อือฮึ
มีกะหล่ำ มีกะหล่ำ
มีอะไรอีก
มีถั่วงอก มีถั่วฝักยาว
อืมจัดไปโอ้โหผักครับ นี่ครับ น่ากินมากเลย น่ากินนะครับผมครับ ขอบคุณมากครับติดตามคลิปลุงเหนือไปเรื่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเหนือด้วยเด้อกับป้านางเด้อครับขอบคุณมาก